ลูกค้าส่งแฟนมาซ่อมนะครับ รุ่นนี้ สิบหก สิบหกนิ้ว ฮิตารินะครับ เอส ดี ขีด เอส หนึ่งหก เอ็ม สี่ นะครับรุ่น ประมาณนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อ่ะอาการมาดูครับอาการ เสียบปลั๊กก่อน นะครับ เปิด สวิตช์ เบอร์หนึ่งปุ๊บ คลำดู คลำดูมอเตอร์ มอเตอร์ทำงานนะครับแต่ไม่หมุน เป็นเสียง อาการนี้ก็เคยซ่อมแล้วนะครับกับ พัดลมรุ่นต่างๆนะครับการนี้ เนี่ยเออเบอร์สามเบอร์สาม เออเบอร์สาม speed สูงขึ้นมาหน่อยหมุนนะครับ เบอร์หนึ่งไม่หมุนเบอร์สองไม่หมุนเบอร์สองหมุนครับ หมุนช้าอ่านะครับอาการ เบอร์สามหมุนได้ โอเคเบอร์หนึ่ง หมุนช้า อ่ะประมาณนี้นะครับอาการ เรียบร้อยนะครับแล้วก็ถอด อ่าพลิกแล้วนะครับ เพื่อให้ดูขั้วสายตัวนี้ครับ ก็พยายามออกระวังนะครับ ก็ถอดออกมา ถอดกัน พยายามถอดค่อยๆนะครับเดี๋ยวบูทหลุด ถอดถอดได้นิดหน่อยก็ ใช้น้ำมันนี่นะครับ น้ำมันก็หยดลงไป มองไม่เห็นนะครับ หยดลงไปตรงแกนนี่แหละ เพื่อให้เรา ถอด ตัวนี้ได้ง่ายขึ้น ก็ หยอดลงไป น้ำหล่อลื่นหล่อลื่นหล่อลื่น โอเค นี่ จึงออกได้ ก็คว่ำลงนะครับ ด้านใน มองเห็นหรือเปล่าครับมีด้านในนะครับ ด้านในก็จะมีที่เติมเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูแป๊บหนึ่งครับ ผม จัดสรรพื้นที่ก่อน โอเคครับ ปิดนะครับบูทปิด ใส่น้ำมันลงไป กระดาษทรายละเอียดละเอียดหน่อยนะครับ ลบคมลบเหลี่ยม เราจะได้ถอดออกได้ง่าย อย่างนี้ง่ายโอเคครับเรียบร้อย โอเคนะครับ เรามาจับ แกนตัวนี้น่าจะหลุดนะครับตัวนี้ ก็ หาอะไรกด นะครับ กดสวิตช์ ทดสอบ โอเคนะครับ มานี้ ใส่ล็อกนะครับใส่ปินล็อกก่อนแล้วก็ใส่ตัว แหวนรองนะครับ ก็สวมเข้าไป มาต่อครับตอนนี้ฝนตกครับด้านนอกอาจจะมีเสียงฝน รบกวน เสียงบรรยายหน่อยนะครับ พยายามจะพูดให้ชัดๆนิดนึงนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการ หยอดน้ำมันหล่อลื่นเรียบร้อยนะครับเราเช็ควงเช็คบริวัดนะครับ ลองหมุนดูนะครับก็ ก็ถือว่าคล่องตัวนะคล่องตัว มีช่วงสไลด์ได้โอเคนะครับทีนี้ปรับแกนแล้ว ลองทดสอบดูนะครับ อาการนี้นะ เมื่อกี้ผมทดสอบแล้ว ถ้าเปิด สวิตช์นะครับ เราให้เครื่องทำงานไม่ยอมหมุนนะครับแต่จะใช้มือหมุนช่วยแล้วก็ เครื่องก็จะทำงานได้นะให้ดูนะครับ ผมใช้เบอร์หนึ่งนะครับผมหมุนช่วยนะ แล้วก็กดสวิตช์นะครับเห็นไหม เครื่อง จะมีเสียงมอเตอร์ร้อง เสียงค้างๆนี้นะครับ เหมือนกำลังมอเตอร์ไม่ถึงนะ ปิดครับ ผมใช้เบอร์สามหมุนช่วย ช่วยนะครับ นี่ เหมือนมอเตอร์มันหมุนนะ มันหมุนช้านะครับอาการนี้ สิ่งที่เราจะต้องเช็คต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัว capacitor นะครับคือแคปลอนตัวนี้นะ เราต้องมาวัดค่าไมโครฟารัดกันดูนะครับว่า ค่ามันยังโอเคหรือเปล่านะครับถ้าค่าไม่ได้ตามมาตรฐานก็ต้องเปลี่ยนตัว capacitor ตัวนี้นะครับ ผม วัดให้ดูนะครับ ค่าสเปคของเขาก็คือ หนึ่งจุดห้า ไมโครฟารัดนะสี่ร้อยโวลต์นะครับ ผมตั้งย่านไปที่โอห์มนะครับปรับไปที่ เอ็น เอฟ นะครับนาโนฟารัดนะครับ ก็คือไมโครฟารัดนั่นแหละครับค่าวัด ของตัวเก็บประจุนะครับ ผมแตะไป ผมแตะไปขั้วหนึ่งนะครับ อีกขั้วหนึ่งผมก็แตะไปที่นี้ ดูนะครับ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสี่ ไมโครฟารัดนะครับสเปคของเขาคือ หนึ่งจุดห้า นะครับ กำลังสตาร์ทอาจจะไม่ถึงนะครับกำลังฉุดง่าย กำลังสตาร์ทไม่ถึง หนึ่งจุดห้า นะครับก็ capacitor เสื่อมสภาพนะครับ บอกว่าพอใช้งานได้ไหมพอใช้งานได้แต่เครื่องมันไม่สามารถ หมุนสตาร์ทเองได้นะครับต้องใช้มือหมุน นี่จะเป็นค่า ดู ดูค่าตรงนี้ครับ นี่ครับ มองเห็นนะครับ หนึ่งจุดเนี่ยสเปคของเขา หนึ่งจุดห้า นะครับ มาดูกันครับเมื่อกี้ผม ทำการ เติมน้ำมัน บูทหน้าบูทหลังนะครับ ตรงผนังซับน้ำมันนะครับนี่มอเตอร์ก็ถือว่าหมุนใช้ได้นะครับ ก็หมุนคล่องนะครับแต่ว่าปัญหาก็คือ มอเตอร์ยังไม่หมุนนะครับคือไม่สตาร์ท ผมก็ลองเปลี่ยน cap นะครับเพราะว่า cap ตัวเดิม หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสี่ นะอันนี้เปลี่ยนเป็น หนึ่งจุดห้า ที่ตัวเดิมตัวเดิมก็ หนึ่งจุดสี่ นะครับแต่ว่ามันลดค่า ศูนย์จุดหนึ่ง นะ ก็เอาตัวใหม่มาเปลี่ยนนะครับมาดูผลกันครับว่า มันจะหมุนหรือเปล่านะครับเมื่อกี้ผมทดสอบ ผมก็เสียบปลั๊กไป เปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์ ก็ยังไม่หมุนแต่ผมใช้มือช่วยนะผมลองใช้มือช่วยนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าใช้มือหมุนช่วยนะครับ มอเตอร์สตาร์ทได้นะครับ เกียร์สองเบอร์สองนะครับเบอร์หนึ่ง แต่ถ้าปิดเมื่อไหร่ปุ๊บ หมุนไม่ได้ครับ ผมไม่ต้องใช้มือหมุนต้องใช้มือหมุนช่วยอย่างนี้นะครับ ดูสายสีแดงนี่นะครับสายสีแดง เราสายสีเทาเชื่อมมา มาจุดนี้นะครับ สายตัวนี้ สายสีแดง สายสีแดงวิ่ง วัดครับ ผมวัดหาสายสีแดงนะครับ สายนี้ครับ สายไม่ขาดนะครับสายไม่ขาด นะครับสายสีเทา ผมจับสายสีเทานะครับแล้วก็ นี่ก็ไม่ขาดนะครับไม่ขาด จะมีนะครับเทอร์โมฟิวส์ตัวนี้ วัดเทอร์โมฟิวส์ ก็ไม่ขาดนะครับ ไม่ขาด สายสีแดง เดี๋ยวผม ตรวจเช็คตัวสาย สายทองแดงนะครับแต่ละจุดนะครับ สายทองแดงจุด จุดนี้ก็ มองเห็นหรือเปล่าครับ สายทองแดงจุดนี่ครับไม่ขาดนะครับ แต่มาเจอตรงนี้ครับ มาเจอตรง นี่ครับจุดนี้ครับเนี่ยตรงนี้ครับเห็นไหมครับ ผมชี้ให้ดูนะครับ นี่ครับ ขาดสองเส้นนะครับสายทองแดง น่าจะปัญหาก็คือเครื่อง พัดลมมันฝืดนะครับใบพัดไม่หมุนนะครับหมุน ก็คือ ใบพัดหมุนช้านะครับหมุนช้าเครื่องทำงานหนัก มอเตอร์ร้อนนะครับก็เกิดการไหม้ของของตัว สายทองแดงเนี่ยนะครับ ของเส้นเนี่ยขาด ก็ไปขาดโดนตัว ขดสตาร์ทนะครับ ทำให้มันไม่สามารถสตาร์ทได้ใส่ cap ไปแล้วก็สตาร์ทไม่ได้นะครับต้องใช้มือหมุนช่วยถึงสตาร์ทได้นะครับ ก็จบครับ ก็ต้องเช็ค ว่า คุ้มหรือเปล่ากับการเปลี่ยน ขดลวดนะครับ ขดหนึ่งก็ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทนะครับหรืออาจจะแพงกว่า ห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ซื้อเครื่องใหม่เพิ่มตังค์นิดหน่อยไม่รู้ว่า จะคุ้มหรือเปล่านะครับก็พิจารณาตัดสินใจนะครับถ้าเปลี่ยนก็เปลี่ยนชุดนี้ครับ เปลี่ยนชุดนี้ซื้อมาใหม่ ราคาน่าอยู่ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบถึงหกร้อย นะครับรุ่นนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านใดที่ ตรวจเช็คซ่อมพัดลมนะครับอยู่ที่บ้านนะครับ สาเหตุที่เปลี่ยน cap capacitor แล้วไม่หายนะครับ กรณี พัดลมไม่หมุนต้องใช้มือหมุนช่วยนะครับ แล้วก็ นะครับ กรณีเติมน้ำมันหล่อลื่นตัวนี้เข้าไปนะครับ ใบพัดเนี่ยหมุน คล่องตัวดีนะครับ แต่เครื่องก็ยังไม่สามารถสตาร์ทได้ต้องใช้มือหมุนช่วยนะครับนี่อาการก็ ตรวจเช็คก็เจอครับสายทองแดงขาดสองเส้นนะครับสองคู่ ก็เรียบร้อยนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าเป็นแนวทางที่ดีนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามช่อง เอส อาร์ พี ด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ